นี้มาพบกับแพตตี้เพชรยนต์นะคะ วันนี้แพตตี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาใหญ่ค่ะ สำนักงาน อยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ วันนี้ก็มีรถมานำเสนอนะคะ เป็นเจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota นะคะ Altis นะคะ 1.8G นะคะ ปี 2016 นะคะ ตัวนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 389,000 บาทเองนะคะเนาะรถสวยๆนะคะ วันนี้เอามาแนะนำนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ เป็นเจ้า คันนี้เลยค่ะเพราะแนะนำเลยรถสวยๆ สภาพเดิมๆนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ รถคัดเกรด A คุณภาพนะคะ มาไว้ให้กับลูกค้านะคะ เนาะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ มาชมได้นะคะที่เพชรยนต์นะคะ รถมือสองคัดเกรด A นะคะ อยู่มินบุรีนะคะ ย่านนี้ใหญ่ที่สุดเลยนะคะนะอันติสเรามีมากมายให้เลือกนะคะ มีตั้งแต่ปี 2014 2016 2017 2018 นะคะนะคุณลูกค้าท่านใดสนใจรุ่นไหนนะคะ สอบถามได้นะคะ ให้ดูกันเลยนะคะ รถสวยๆเดิมๆนะคะ ราคาเราก็ ไม่แรงนะคะ เริ่มต้นที่ 389,000 บาทนะคะ นะ สวยๆเดิมๆนะคะ นะบอกได้คำเดียวเลยว่ารถเรานะคะ ไม่มี รถพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ เจออุบัติเหตุหนักไม่มีนะคะนะลูกค้ามั่นใจได้นะคะ สามารถเอาไปเช็คตามศูนย์ได้นะคะ ว่าประวัติความเป็นมารถแต่ละคันเป็นยังไงนะคะ เนาะแนะนำเลย เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันนะคะ ว่ารถสวยไหมคะ นะคะ ในส่วนของล้อนะคะ จะได้เป็นตัวล้อแม็กนะคะ เดิมๆนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะเนี่ยแหละค่ะ สวยมากนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถ ตัวนี้ก็จะได้เป็นตัวไฟ เลี้ยวติดมาด้วยนะคะ กับตัวกระจกด้านข้างสวยๆ ตัวมือเปิดนะคะ ให้ดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ไฟท้ายนะคะนะ คิ้วฝากระโปรงนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ชมด้านในกันนะคะ ภายในของรถนะคะไปดูกันค่ะ ตัวนี้จะได้เป็น two-tone นะคะสองสีจะได้สีดำกับสีเบจนะคะ ตัดกันสวยเลยนะคะ อันติสเขาจะ ทำออกมาสวยเลยนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ กุญแจเป็น smart keyless นะคะ เครื่องเล่นนะคะ เกียร์เดิมๆนะ เกียร์ Auto นะคะ ก็เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจนะคะ สวยเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะนะพาชมรถแล้วนะคะสำหรับคุณลูกค้า ท่านใดนะคะ อยากชมรถตัวจริงนะคะ สามารถเข้ามาชมได้ที่บริษัทเพชรยนต์รถยนต์มือสองนะคะ ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะคะ อยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ หรือติดต่อสอบถามเส้นทางกับแพตตี้ได้โดยตรงเลยนะคะ ที่ 0971126820 ค่ะ 0971126820 ค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะแพตตี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแพตตี้ด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ